ฮัลโหล สบายดีพี่น้อง สบายดี ตอนนี้อยู่ที่ตลาดพี่น้องจ๋า เนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้พี่น้องเอ๋ย หนูถอยออกไปดู อิหยังอันนั้นคลอโรฟิลล์ แบบใด
ส่งกินนี่แหละ
นั่นแล้วซองมันน่ะแบบใด มาให้เบิ่งแหน่ หากบ่ถ่ายเอาคลิปดอก บ่ได้ค่าโฆษณา
จักอยู่ในไสเราถิ้มไปซื้อ ป้าก็ขาย แต่ว่า เอ่อ ซื้อเป็นซองเอา แล้วมากินซื่อซื่อ
บ่ายโมงเบิ่งดู
สิบสอง
ว่าสิบ่อยากเข้ามาเดะมื้อนี้
มาซื้อหยังซั้น
สั่งเอฟของออนไลน์แล้วก็มาเอาของแล้วก็มาเอาโมงอยู่นี่ ปะโมงไว้แต่มื้อวานนี้
เออได้เลย เท่าใดล่ะ
จนมาแปลงร้านใหม่ ร้านนั้นเราบ่เฮ็ดให้
ร้านใดเจ้าไปนะ ร้านทางนี้เดะ ในบ่อนนั้นแล้วเขาขายเสื้อผ้าทางในตลาด
นั่นแหละ ไปแปลงหม้องนี้แหละ ซาวพันกีบหนึ่ง
เออ เลาว่างเลาอันนั้น
พี่น้องพบพ้อกับสาวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ไปดี
ตาคือโกนแท้มันเป็นจั่งใดเกาะเดี๋ยวนี้
ตาโกน
หรือว่าเป็นสไตล์
นอนดึก
เขียนขอบตาแนวนั้นบ่หรือยังไง
<laughs> นอนดึก นอนดึก
เป็นหยังคือนอนดึก กำลังเว้ากับบ่าวไทยพี่น้อง
<laughs>
บ่าวไทยคนเก่าหั้นแหละ เลาสิว่าคนใหม่บ่วะ
คนเดียวนั่นแหละเรา <laughs>
<laughs>
เฮ้ย
<coughs> พี่น้องเอ๋ย ดราม่าสนั่นจอพี่น้องเอ๋ย มื้อวานนี้เว้าเรื่องกองหลอน อืม ก่อนสิไปเข้าเรื่องกองหลอนสิมาเว้าตัวนี้ก่อน เจ้าเป็นคนลาวเจ้าคือบ่รู้กฎหมายลาววะ
<laughs>
หนู
จักสิว่าแนวใดเนาะ
ลองไปถามเบิ่งเนาะ แต่ละคนน่ะเขาสิรู้อยู่บ่ อืม
บ่รู้บ้านเมือง
กองหลอนบ้านเฮากองหลอนบ้านเฮาก็คือกันคือ
เรื่องกฎหมายน่ะส่วนมากน่ะคน คนลาวน่ะส่วนมากน่ะเขาบ่ค่อยรู้ดอก เขาบ่ได้สนใจกับเรื่องกฎหมายเข้าใจบ่ เขาบ่ได้สนใจกับเหตุการณ์บ้านเมืองเข้าใจอยู่ เขาสนใจแต่ทำมาหาแดก แต่ละมื้อแต่ละวันน่ะสิเอาหยังแดกหั้นเดะ
หาอยู่หากิน
บัดนี้ลงคลิปไปเรื่องเว้าเรื่องกองหลอน บัดนี้เราว่ากองหลอนไม่ใช่ยักษ์ที่น่ารักมีอีกเยอะ มันก็บ่ได้โหดร้ายปานนั้น บางคนก็เข้า หนูมาอยู่พี้ <coughs>
ข้าวกล้องเพื่ออะไร
<laughs> ถ้าบ่มีฮอดแนวนั้นเนาะ ผัวน่ะ
บ่ บ่เป็นหยัง
<laughs>
อั่น อิหยังนะ เอ่อ เราลงไปแล้วก็มาด่าเราบาดนี้ มาด่าเราปานหมาบ้าว่า โอ๊ย พวกนี้จักแม่นซาด คือจั่งแม่นมันถ่อยคัก
จักสิว่าแนวใดเนาะ
สถุลสิ้นดี แสดงว่ายังบ่ได้รู้ อั่น จัก อั่น เจ้าของช่องดีเดะนี่เนาะ เข้ามาคอมเมนต์จั๊วดจั๊วด พวกสันดานหมาสูเอ้ย
<laughs> ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
บ่มีเย็นแหละให้มันรู้โลด เราก็เว้า เราอธิบายว่า เออ เราหมายถึงว่าแถวเขตบ้านเรามันบ่มีเหตุการณ์แบบนั้น จักแหล้วที่มันเกิดเหตุการณ์แบบว่า เออ แบบรีดไถเงินโน่นนี่นั่น อาจสิเป็นที่อื่นหรือว่าบ่อนอื่น มันก็บ่คือกัน บางบ่อนบางสถานที่มันก็แม่นสิคือกันเบิดแม่นล่ะวะ
แม่น
ก็เราก็บอกว่าลองมาสัมผัสเบิ่ง แล้วเพราะว่าปานหมาบ้าเข้ามาคอมเมนต์ด่ากู โอ๊ย สมควร สมน้ำหน้ามึงน่ะที่กองหลอนเอาเงินมึงน่ะ
<chuckles>
มึงยังนบฮอดสวัสตีนพู้น เขาว่ามาด่าว่าอยากตีปากอยากตีหยัง โอ๊ย จักแม่นซาด
ตีหยัง
จักแม่นว่าเก่งคักในแป้นพิมพ์
นักเลงคีย์บอร์ดบ่
อือ เป็นแค่นักเลงคีย์บอร์ด
เออโอเคนะลูก
ในกรณีนี้น่ะไผเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ซวยไปเนาะ
ช่วยไปจักสิเฮ็ดแนวใดแหละ
อือ
ก็แม่นคือสิแม่นความเขาเจ้าเว้าหั้นแหละ ที่ว่าเขาเจ้ารีดไถเอาเงินน่ะ
เอ้า
ผู้เขาเจ้าพ้อเขาเจ้าก็แม่น
มันก็มีผู้พ้อก็ดาย แต่ผู้บ่พ้อก็มี มันก็บางสถานที่มันก็บ่ได้คือกัน
แม่น
ก็เว้าไปอยู่ อันนี้เวลาเว้าน่ะบ่มีฟัง ฟังแต่น้อยหนึ่งแล้วก็มาคอมเมนต์จิกกัดมาเห่ามาหอนกูออกมาเลย ปานหมาบ้า จักแม่นซาด
บางคนก็บ่ได้ฟัง ซ้ำเห็นเขาคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ตาม
แม่น
อือ
บ่จักสิว่าแนวใด
มึงก็ไม่ มึงไม่โดน อือ กูโดน โอ๊ย สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าแล้วกูสมน้ำหน้าอีก ให้มึงโดนตลอดไป ญ้อนมึงเป็นจั่งซั้นแล้วมึงจั่งโดน ก็บ่แม่นว่า เออ มาแล้วสิมาโดนอย่างเดียวแม่นบ่ เวลาเราไปเราก็โดน
โดนคือกัน
บางทีเราก็เราก็อาจสิบ่ได้เว้าเราโดนหยังแหน่ เวลาเราข้ามไปไทยเราก็โดนคือกัน มันก็คนละกรณีคนละเหตุการณ์ จั่งว่าเวลาดูคลิปน่ะดูให้มันมีสติ ตายแหละ บางทีน่ะส่วนมากเด้อคนน่ะมันมักสิมาหาเรื่องเจ้าของช่อง
เลาบ่มัก บ่มัก บ่มักเจ้าของช่องแหละเว้าไป
อยากตีปากจั่งซั้นจั่งซี้ อ้าว มึงคิดว่ามึงสิ
มีอั่น
มีแต่มือ มีมือมึงผู้เดียวติ หือ
บ่แม่นนะ ของเจ้าสั่งเออแม่นเอามามา
แม่นแม่น
แม่
ซะ
เอ้า หือ มาพี้
เราบ่รู้ของเราบ่ได้สั่งเนาะ
เอาขอบใจลูกขอบใจหนูหนูมึงหาบเอา
ว่า
<chuckles>
เอาไปถามแล้ว
หมายของ
เท่าใดลูกหล้า
เอาเอาลงเทื่อละถ้วยเอาลงเทื่อละถ้วย
เอาวางวาง
วางเบิดถาดเลย
<chuckles>
เอาถ้วยลงหนู เอาเอา อืม เอากระโตกหนูเอาออก
อ่า
เอาหยับออกไป จะได้อาหารมันสิเข้าโปรตีนน่ะ
<chuckles> อารมณ์สิขึ้นได้บ่
โอ๊ย
บ่มีโปรตีน
ฮ้วย
เราสิกินหยังว่าเราน่ะซื้อปลาอันนั้น ซื้อปลาดุก บ่กินกบบ่กินเขียดแต่กินปลาดุก
อั่น ในช่วงเวลานี้น่ะเด้อ เว้าหยังไปก็แบบ เขาสิบ่ฟัง เขาสิบ่เข้าใจ แล้วก็สิบ่อธิบายอีกพร้อม
บ่เว้าดีกว่า
อือ บ่อธิบายอีกให้พวกหมาบ้าฟังนะ
<laughs>
อธิบายไปมันก็บ่เข้าใจมันก็เห่าอยู่หั้น
แรงอะ
เส
คือ
อย่างเดียว
ธรรมดาเฉยๆนี่
ฮ้วย สะแตกบาดนี้ สะแตกก๋วยเตี๋ยว ห่ามึง
ธรรมดานะ
ฮ้วย
เอาแนวตั้ง
อือ เอา ก็ส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ๋ย อย่ามาเป็นหมาบ้าในช่องกูเด้อ
แม่เราหิวข้าวแล้วเราก็เลยเว้าไปซั้นแหละพี่น้อง
โมโหหิวค่ะโมโหหิวไม่ใช่ค่ะ
เราหิว
ตั้งอะไรเนี่ยแต่บางคนก็ได้
เราหิวข้าวเราก็เว้าไปซื่อๆแหละอย่าถือสาเราเด้อ
ให้กูกินเลย
บ่ บ่ได้ บ่ได้แม่นอารมณ์หิวเด้อเดี๋ยวนี้
อะๆเอาขึ้นคนละข้าง
อารมณ์อยากร้ายคือกันนั่นแหละ
<laughs>
อ้าว มันสิบ่ลุติ
บ่รู้แค่นี้ก็
ว่าบ่
เอาขึ้นโลด
โอ้ย ร้อน
ขึ้นคนละสุด
ลองเอาขึ้นเบิ่งเด้อเอื้อย กินข้าวเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายหลาย เอฟ ซี ของเรา
เออมันคืออีก
ขอบใจหลายหลาย
เลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนาะ ผู้ใดมาเห่ามาหอนก็มึงออกไป มึงออกไปจากช่องกู
ยังไม่ได้ปรุง
มึงได๋
อืมแน่นนะ
เออ ก็สิอธิบายเรื่องอันนี้ <coughs> เพิ่นมาคอมเมนต์แบบ จักจั่งใดวะ
เอาเลย
แบบเว้าใส่เรานี่แหละ แบบเหยียดเหยียดเราเดะ เข้าใจอยู่ดอก คนเบิ่งอะนะบางคนน่ะเราก็รู้นิสัยมันคือกันแหละ แค่มันคอมเมนต์ออกมาเราก็รู้แล้ว มันเป็นแนวใดนะ แบบคอมเมนต์บ่งบอกถึงนิสัยเจ้าของหั้นเดะ
แต่ว่าอยู่ยังอยากลงอู้ตาย
อันนั้นบ่
มาคอมเมนต์อิหยังวะ ไอ้ บ่อยาก อั่น บ่อยากได้ทางลาดยางหั้นเดะ ไม่อยากได้ถนนลาดยาง
อันเม่นในช่องอยู่นะ
เออ แปลกเนาะ ไม่อยากได้ถนนลาดยาง กูสิอยากได้เฮ็ดหยัง ได้ไปก็เสียเงินกูคือเก่านี่
<laughs>
อือ
จักหน่อยผัดสิมาอั่นเก็บอีก
เก็บเงินอีก เก็บเงินเจ้าไปเฮ็ดอีก สิอยากได้มาเฮ็ดหยัง เพราะฉะนั้นแหละให้มันอยู่จั่งซั้นแหละถนนก็ดาย ลูกรังขุมขี้ฝุ่นไง่กุ้มกุ้มก็ให้มันอยู่จั่งซั้นล่ะ
มันเป็นแนวใดก็ให้มันเป็นแนวนั้นแหละเนาะ
เออ อร่อยไหม
แซ่บอยู่บ่ปรุงก่อน
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สิกินก๋วยเตี๋ยวก่อน สิซะแตกก๋วยเตี๋ยวก่อน
เราใส่ซอสหน่อยเกินไปฉันชอบซอสพริกเยอะ
เป็นจั่งใดแท้
ไม่ช่วยเลยช่วยฉัน
นี่ ส่ำนี้ล่ะ